สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาขนขี้หมู ไปทำขี้หมูอัดเม็ดค่ะ ขนขี้หมูขึ้นรถเลย
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยแย่จริง ชูสองนิ้วให้กล้องหน่อยละกัน
เสร็จแล้วค่ะขี้หมูอัดเม็ด โอ้ my gosh สวยอย่างกระเสกได้ ล้อเล่นค่ะ ถ้าจบแบบนี้เดี๋ยวคลิปสั้นเกิน ขั้นแรกเลยหลังจากไปขนขี้หมูมาแล้ว เราก็จะนำขี้หมูไปแบแบออก ขี้หมูบางก้อนก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ ก้อนไหนที่ใหญ่เกินไป เราก็จะทุบๆให้มันมีขนาดเล็กลง จากนั้นก็โรยปูนขาวลงไป พอโรยปูนขาวเสร็จ เราก็จะเอาขี้หมูมาโรยทับไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วนำไปตากทิ้งไว้ วันไหนแดดเยอะหน่อยก็จะตากแห้งเร็ว วันไหนเมฆเยอะก็จะแห้งช้าหน่อย วันไหนถ้าฝนตก เราก็จะเอาไปตากไว้ในร่มนะคะทุกคน พอขี้หมูแห้งแล้ว เราก็จะเอาน้ำ อี เอ็ม มาลดพอชุ่มๆ เพื่อลดกลิ่น ก่อนนำไปอัดเม็ด พออัดเม็ดเสร็จเราก็จะนำไปตากแดดอีกรอบให้แห้ง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว รอนำไปบรรจุถุงค่ะ